สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาผสมเหยื่อหน้าดินนะครับในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับพรุ่งนี้จะออกหมายหนองผำบ้านดอยเทวานะครับ หมายนี้เนี่ยบ่อค่อนข้างกว้างนะครับ ผมก็เลยเตรียมคันหน้าดินไป 2 คันนะครับพรุ่งนี้นะอัตราส่วนนะครับผมใช้รำ1กิโลนะครับเป็นรำละเอียดนะ1กิโลนะครับแล้วก็ขนมปังนะครับปั่นขาวขอบนะปั่นหยาบๆนะครับ ขนมปังก็จะช่วยในเรื่องของการ ความเหนียวของเหยื่อนะครับนะความเหนียวของเหยื่อนะครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็ขนมปังก็ 1 ปอนด์นะครับ1ปอนด์กะโหลกนะผมใช้นะครับ ต่อ รำ1กิโลนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เหยื่อของผมจะเป็นลักษณะรำบ่มชิปนะครับนะผมจะใช้ชิปเหนือเมฆนะครับ สร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับ ก็ใช้อยู่ครึ่งกิโลนะครับ1ถุงก็ 1กิโลใส่ไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะรำบ่มชิปนะครับ เป็นงานหน้าดินนะ ก็หมายนี้นี่ ต้องเตรียมไว้หลากหลายหน่อยนะครับ เพราะว่าหมายเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับนะแล้วก็จะใส่นะครับไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับ ครึ่งถุงนะครับ1ถุงของผมก็ครึ่งกิโลนะใส่ไปครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ตกได้ทั้งปลาเกล็ดปลาหนังนะครับ ตัวนี้นะ ก็ส่วนใหญ่ผมจะใช้ตัวนี้ในงานชิงหลิวนะครับนะคลุกเคล้าให้เข้ากันเป็นลักษณะเหยื่อแห้งๆนะครับรำบ่มชิปเหนือเมฆนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ผมเดี๋ยวจะเติมเป็นลักษณะหัวเชื้อเข้าไปด้วยนะครับ หัวเชื้อเขียวเหนือเมฆนะ เป็นกลิ่นหอมนวลๆนะครับ โดยการใส่เข้าไปนะครับ เราจะเป็นการหมักแห้งนะเพื่อนๆนะหมักแห้งแต่ใส่หัวเชื้อนะครับ ให้หัวเชื้อเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในตัวรำนะครับนะเข้าไปอยู่ในตัวรำนะ ผม1ขวดเนี่ยของผมใส่อยู่ประมาณเศษ1ส่วน3นะครับเศษ1ส่วน3ของขวดนะครับ แล้วก็จะมีกะทินะครับเพื่อนๆนะ ตัวกะทิเนี่ยก็จะมีความมันนะครับ ช่วยในเรื่องของการแตกตัวนะครับ แล้วก็พากลิ่นไปไกลๆนะครับนะตัว กะทินะครับใช้ 1 กล่องนะครับ1กล่องนะ ก็ลักษณะการหมักผมก็จะหมักแบบนี้นะเป็นลักษณะการหมักแห้งนะครับ นะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะทำการหมักไว้1คืนนะครับ หมักไว้ในถังนะ ก็คลุกเคล้าเหยื่อให้เข้ากันก่อนครับ เป็นลักษณะรำบ่มชิปนะครับ หมักแห้ง พรุ่งนี้เช้าก็นำไปผสมน้ำที่บ่อแล้วก็ทำการตกได้เลย พรุ่งนี้นะครับผมเตรียมคันหน้าดินไว้ 2 คันนะครับ เพื่อใช้ในการตกนะ เหยื่อประมาณนี้ก็น่าจะพอนะครับ ดมดูแล้วหอมนวลๆนะครับ ได้สูตรที่ต้องการนะครับ ก็ทำการแพ็คลงถังนะครับ ก็หมักไว้ 1 คืนนะครับ ตอนที่ผมทำเหยื่อนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงวันนะ ก็หมักไว้ 1 คืนนะครับพรุ่งนี้เช้าก็ออกไปตก น่าจะออกบ้านตอนสักตี 3นะ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าเหยื่อสูตรนี้จะได้ผลหรือเปล่าไปดูกันหน้างานแล้วกันนะครับ ที่หนองผำบ้านดอยเทวานะครับนะ ประมาณนี้ครับหมักแห้งๆไว้พรุ่งนี้ผสมน้ำที่บ่อนะลุ้นกันนะครับว่าสูตรนี้จะเป็นเรื่องหรือเปล่านะครับ กับหน้าดินสูตรเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับ